การตัวเองผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ แล้วก็คือจริงๆตอนที่แหวนเจอเนี่ยเป็น stage 0กำลังจะเข้า1ก็ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วไม่อยากจะบอกอายุตัวเองตอนนี้นะคะ ตอนนั้นก็ 23 ก็ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่ามีนวัตกรรมในการรักษาที่แบบว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆ คือถ้าเราเป็นวันนี้เนี่ยเราชิลละเหมือนเป็นโควิดก็คือว่า
เออ
เป็นก็รักษาหายได้ไม่ได้แบบว่าโหโหดร้ายแบบเมื่อก่อนแบบโหเป็นมะเร็งเต้านมในยุคนั้นที่เราเป็นเราแบบ
เออ คือช็อกเลย
สลบคือแบบเหมือนแบบฉันต้องตายแน่แล้วอะไรแบบนี้
เออ
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ทุกปีก็จะมีโอกาสได้มาร่วมงาน seminar ของคุณหมอต่างๆนะคะว่ามีอะไรที่อัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆบ้าง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นหวัดอะ
อืม
มันเป็นก็สามารถรักษาหายได้แล้วหายขาดได้ด้วยนะคะด้วยเปอร์เซ็นต์ที่แบบสูงมากๆเมื่อสักครู่คุณหมอก็บอกว่าแม้กระทั่งขั้น3เนี่ย
อืม อืม
รักษาให้หายขาดได้ 74% เลย ซึ่งสูงมากเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ทุกคนนะคะไปตรวจมะเร็งเต้านมกันจริงๆสัก 20 กว่าๆก็ไปลองอัลตราซาวด์ดูก่อนก็ได้
อืม
แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ดูแล้วน่าสงสัยคุณหมอก็คงให้เป็นแมมโมแกรม แต่ว่าถ้าเกิดว่าวัย
อืม
30 ไปแล้วก็ไปเช็คแมมโมแกรมดีกว่านะคะ
เออ
พี่แหวนครับถ้าย้อนกลับไปอะครับตอนที่พี่แหวนตรวจเจอตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง
โลกแตกค่ะ <laughs> โลกแตกจริงๆรู้สึกว่าแบบโหเราจะตายแล้วเหรอฉันแบบเกิดมามีชีวิตดีๆทำไมจะต้องมาเป็นสิ่งนี้แล้วตอนวัยนั้นคือมันแบบโรคมะเร็งเต้านมมันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากการรักษามันไม่ได้แบบ advance เหมือนทุกวันนี้แล้วเราก็รู้สึกเป็นที่ไหนไม่เป็นมาเป็นที่เต้านมคือเป็นส่วนที่แบบอันนี้ไม่ได้ทำมานะสาบานได้เต้านมเนี่ยไม่เคยทำหน้าอกมาจะต้องมาตัดฉันไปอีกเหรอคือแบบว่าอุตส่าห์เป็นส่วนที่แบบฟ้าให้พระท่านพระเจ้าให้มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่นอกจากว่ากลัวตายเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่มันอาจจะทำให้เสียชีวิตได้แล้วเนี่ยมันเสียความมั่นใจด้วยเพราะว่าก็ต้องโดนตัดหน้าอกแต่ว่าก็โชคดีอะตอนนั้นเป็นมันยังเพิ่งมันคุณหมอบอกน่าจะเพิ่งโตมาได้แค่6เดือนก็ประมาณ 1.6 คูณ 1.8 เซนก็ประมาณเกือบ2 เซนแต่ว่าเวลาตัดมะเร็งเนี่ยมันต้องคูณอีกข้างละ2เพื่อที่จะได้มั่นใจว่ามันไม่กระจายไปเกินกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดไปเท่าเกือบเท่าลูกเทนนิสเหมือนกันก็เราก็เฮ้ยคุณหมอแบบแล้วหน้าอกจะเป็นยังไงอะมันจะแบบมันจะเหมือนเดิมไหมเราก็เลยเอ๊ะจะใส่ซิลิโคนเลยดีไหมแต่คุณหมอบอกบางคนอันนี้มันเฉพาะบางคนนะบางกรณีคือใส่ซิลิโคนไปแล้วมันจะแบบเหมือนมันไม่
อืม
balance อะมันจะรู้สึกข้างนึงมันเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบอาจจะเสียบุคลิกภาพคุณหมอก็เลยบอกว่าโชคดีที่เป็นตรงด้านล่างพอดีไม่ใช่ตรงเนินข้างบนมันก็ไม่ได้เห็นชัดมากแล้วคุณหมอดึงผังผืดใต้จักแร้เอามากบรูเลยเป็นเหมือน
อืม
เป็นโพรงข้างในคือตอนแรกๆจับมันก็จะบุ๊บบุ๊บแบบว่าเป็นแบบยุบๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้เสียทรงไปมากแต่ก็เล็กลงนะคะแต่ว่าก็คิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้สักแบบ 4-5 ปีอาจจะมีวิวัฒนาการสเต็มเซลล์มาฉีดให้เซลล์เดิมมันแบบโตกลับขึ้นมาอะไรอย่างงี้แต่ก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็รู้สึกมันอยู่อย่างงี้มันก็ไม่แย่มากอะไรอย่างงี้คือบางทีแบบถ้าไปงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใส่แพดรองข้างนี้หน่อยให้มันดูแล้วแบบเท่ากันอะไรอย่างงี้ก็เลยก็อยู่ไปอย่างงี้ละกันกลัวไปยุ่งอะไรกับมันมากแล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะกลับมา อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ check up ตลอดทุกปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ช่วงปีแรกที่เป็นเนี่ยเช็คทุก3เดือนแล้วก็พอหลังจาก ช่วง5ปีแรกเนี่ยทุก3เดือนแล้วก็ในช่วง5ปีหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยก็ทุก6เดือนแล้วก็5ปีถึง10ปีเนี่ยก็ check up ปีละครั้งจนทุกวันนี้ก็อย่างน้อยต้องแบบ2ปีครั้งน้อยที่สุดนะคะแต่คุณหมอก็พยายามปีละครั้งก็จริงๆก็มีงานก็ไปช่วยคุณหมอตลอดเขาก็เลยเจอคุณหมอก็ไม่นี่เลยจับตรวจอะไรอย่างงี้แล้วก็ยิ่งจะทำ IVF จะทำลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องตรวจเช็คเยอะเพราะว่าก็คุณหมอที่ดูเรื่องทำลูกเขาก็จะ serious ในเรื่องการใช้ฮอร์โมนเพราะว่าฮอร์โมนนี่เป็นตัวกระตุ้นมะเร็งเลยว่าง่ายๆอย่างแหวนเนี่ยจะทานอะไรจะทาครีมอะไรจะฉีดฮอร์โมนอะไรเนี่ยคือต้องระวังหมดเพราะว่ามันมีผลต่อมะเร็งเต้านมหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาทำ IVF ทีหรือจะแบบกระตุ้นไข่อะไรทีเนี่ยก็คือก็ต้องทีมหมอมานั่งปรึกษากันเลยทีมคุณหมอมะเร็งเต้านมทีมคุณหมอสูคุณหมอที่ทำลูกอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายแหล่ก็ค่อนข้างจะแบบว่าเรื่องใหญ่ <laughs> พอสมควรต้องระมัดระวังเยอะเลยค่ะ
เรื่องสุขภาพด้านอื่นๆล่ะคะพี่แหวน
สุขภาพด้านอื่นๆก็ค่อนข้างโอเคนะคะนอกจากเรื่องมะเร็งเต้านมล่าสุดก็จะไปแข่งวิ่งมาราธอนก็เอ็นอักเสบไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แบบว่าจะใช้ชีวิต healthy อะไรอย่างงี้จะเป็นคน extreme ไปนิดนึงแต่ว่านอกนั้นสุขภาพอื่นๆก็เรื่องท้องเพราะเป็นคนที่แบบชอบกิน extreme มากเมื่อกี้คุณหมอพูดอยู่บนเวทีว่าแบบคือไม่ใช่ว่างดอะไรไปทางใดทางหนึ่งบางคนก็จะหุ้ยแบบวีแกนทานแต่ผักอะไรอย่างงี้แบบงดเนื้อหรือบางคนก็แบบ no carbs ไปเลยอะไรอย่างงี้คือแบบเป็นคือไม่ได้ว่าคีโตไม่ดีนะแต่คุณหมอบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มาจากแบบในหลายๆสำนักเลยเนี่ยก็บอกว่าทางสายกลางนี่ดีที่สุดคือกินให้ครบทุกอย่างแต่ว่าอย่าทานอะไรที่เยอะหรือน้อยจนเกินไปแล้วก็อย่าอดอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แหวนเป็นพวกแบบ extreme สมัยก่อนเวลาลดน้ำหนักก็คือไม่กินข้าวกินแต่ขนมคือแบบว่าตื่นมากินแต่ขนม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 ตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วก็ไม่กินข้าวเลยก็สรุปก็คือลำไส้ก็คือเหมือนมันไม่มีไฟเบอร์ไม่มีเลยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นแบบเหมือนมันไม่ย่อยอ่ะมันกลายเป็นแบบพอหมอส่องลำไส้ไปแล้วก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนแป้งเปียกเป็นเมือกๆเป็นกลูเตนอยู่ในลำไส้แบบน่ากลัวมากก็คือกินแล้วก็ไม่ย่อยไปเป็นอาทิตย์อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบค่อนข้าง extreme เรื่องสารอาหารเรื่องอะไรอย่างงี้ก็คือก็ขาดหายไปเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ทางสายกลางมากขึ้นนะคะก็เริ่มทานอาหารมีประโยชน์แต่ขนมก็กินเหมือนเดิมตอนนี้ก็จะอ้วนๆหน่อย <laughs> กินทุกอย่างที่ขวางหน้าก็คือก็แต่ก็พยายามเบาขนมลงพยายามแบบว่าทานแบบน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลเรียกว่าสารให้ความหวานทางเลือกแบบหล่อฮั่งกล้วยแบบอะไรอย่างงี้ที่ก็ ช่วยให้ความหวานแต่ว่าก็ไม่ใช่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ก็ extreme กินเป็นกิโลเลยค่ะ
พี่แหวน
<laughs> ไม่ได้เลย
ถ้าเราพบมะเร็งมา 20 ปีทำให้ 20 ปีผ่านมาการใช้ชีวิตเราลำบากขึ้นไหมยากขึ้นไหมครับ
เรื่องลำบากขึ้นไหมต้องบอกเลยว่าลำบากเรื่องที่ตอนนี้เป็นปัญหากับชีวิตมากเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนอย่างเราจะทำลูกอย่างเงี้ยเรื่องฮอร์โมนเนี่ยคุณหมอแบบคืออย่างเวลาเราไปตรวจเช็คประจำปีเช็คมดลูกเช็คอะไรอย่างเงี้ยแบบฮอร์โมนตัวนี้ตกไปนะฮอร์โมนตัวนั้นแบบไม่ดีนู่นนั่นแต่หมอก็จะไม่กล้าให้ยาอะไรที่เป็นฮอร์โมนแตะฮอร์โมนปุ๊บเนี่ยหมอไม่มีใครกล้าให้ยาเลยก็ต้องไปนัดคุณหมออาจารย์ธรรมดาอาจารย์กฤษจตมระนะคะที่เป็นหัวหน้าศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเป็นคนดูให้ซึ่งก็ต้องนัดคิวคุณหมอคุณหมอคะต้องแบบต้องผ่าน approval ในการเซ็นมาก่อนที่จะแบบ ให้ฮอร์โมนตัวไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็มันก็ต้องระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าหรืออาหารบางตัวหรือยาบางอย่างแต่ส่วนใหญ่อาหารหรือยาที่ทาหรือแม้กระทั่งครีมทาตัวอะไรที่มีผสมฮอร์โมนก็คือไม่ได้เลยมันจะไป trigger ได้หมดเลยก็ทำให้ชีวิตลำบากขึ้นเล็กน้อยแต่นอกนั้นคุณหมอก็บอกอยากกินอะไรก็กินแค่อย่า extreme กับอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เอฟเฟกต์เยอะๆเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของมดลูกตัวเองที่เราไม่สามารถที่จะแบบทาน take อะไรที่มันจะแบบไม่กระทั่งของบำรุงมดลูกอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะใส่ฮอร์โมนนะหรือมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนมากเกินไปก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แหวนตั้งใจอยากมีลูกกี่คนคะ
อยากได้2แต่ตอนนี้เอาให้ได้1ก่อนนะ
ทีละคนก่อน
<laughs> เอาให้ได้1ถ้ามา2เลยก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ให้มาสักคนหนึ่ง
ตอนนี้
อย่างคุณหมอได้บอก
ทำมากระบวนการมานานแค่ไหนแล้วคะพี่แหวนคะ
โอ้ก็นานแล้วค่ะนี่ก็คงจะต้องลองอีกรอบเพราะว่าหลายครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ลองทั้งที่ไทยต่างประเทศที่ต่างประเทศฝากไว้แต่จริงๆก็อยากทำที่ไทยมากกว่า
อืม
แต่ว่าก็คงลองอีกรอบนึงแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องถอดใจ
อื
<laughs> ก็พยายามอีกสักตั้งนึงก็ยังปรึกษาคุณหมอก็ต้องไปหาคุณหมอที่เป็นมะเร็งเต้านมเพราะว่าคุณหมอที่ดูเรื่องลูกเขาก็บอกเลยว่าแบบไม่กล้าให้ฮอร์โมนเยอะนะเพราะว่ามันเสี่ยงแล้วแบบว่าเราก็คืออายุเท่านี้ฮอร์โมนเท่านี้มันต้องอัดเท่านี้ถ้าอยู่จะเอาสุดตัวละครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้แล้วคุณพ่อก็บอกชีวิตแรกชีวิตไม่เอานะ
ม อืม อืม อืม
ได้หลานแต่ลูกเป็นมะเร็งเต้านมแบบว่าอีกรอบอะไรอย่างงี้ก็คงไม่ไหว
อืม
ก็คุณหมอก็ต้องทำกันบ้านหนักค่ะก็ต้องประชุมกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะต้องแบบให้ฮอร์โมนประมาณไหนจะกระตุ้นยังไงแล้วก็มีการให้ยาพิเศษคือเป็นฉีด IVF นี่แหละกระตุ้นทำกระตุ้นไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแล้วก็มันมียาที่จะช่วยเหมือนกดฮอร์โมนเอสโตรเจนอะไรสักอย่างคือเหมือนหมอคุยกันนะแล้วเขาก็มาอธิบายเราฟังว่ามันจะเป็นยาตัวนี้ที่กดไอ้ฮอร์โมนตัวนี้ซึ่งมันจะไปแบบส่งสัญญาณกับไอ้ตัวมะเร็งเต้านมเหมือนแบบช่วยคุมไว้อะไรอย่างงี้ก็ต้องเป็นเรียกว่าเป็นเคสพิเศษเลยในการทำ
อย่าง
IVF
ทางสามีว่าไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
อย่างทางคุณสามีเขาว่าไงบ้าง
คุณพ่อคุณผู้เขาก็ไม่ได้แบบเขาก็กลัวเราเป็นอะไรนะคะแต่ก็ลูกก็อยากมีแหละแต่ก็แบบคือถ้าเราก็ลองสักครั้งหนึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชายไม่มีใครกดดันเลยค่ะก็บอกว่าเราก็พยายามดีที่สุดเขาก็รู้ว่าเราพยายามว่า ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็พยายามที่สุดแล้วอะทั้งตัวเราตัวคุณหมอและที่สำคัญเนี่ยคือลูกมีไม่มีอะไรแต่เราต้องไม่ตาย <laughs> ต้องมีเราอยู่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสมากน้อยแค่ไหนที่แบบคุณหมอบอก
โหว่า50-50เลยจริงๆก็ฟังแล้วก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหมเนาะเพื่อนๆก็ให้กำลังใจกันสุดฤทธิ์ว่าแบบว่าเราก็เอ้ยวิทยาศาสตร์ก็ช่วยสุดตัวตอนนี้ต้องไปสายมูแล้วค่ะต้องไปสายมู <laughs> ใช่คือวิทยาศาสตร์มาสุดตัวแล้วไงแล้วคุณหมอเองแบบ ก็ไปมูบ้างอะไรบ้างนะคุณหมอยังบอกแล้วก็แบบเอามาลองมาทุกศาสตร์เลยละกันอะไรอย่างงี้ก็พี่ๆที่น่ารักก็ได้ส่ง list ของที่ให้ไปมูมาเยอะมาก ก็ตอนนี้ก็ต้องตะเวนมูนะคะต้องเอาทุกทาง
อย่างที่ทำไปทั้งหมดนี้ประมาณกี่ครั้งแล้วค่าใช้จ่ายหนักเลยไหมพี่
โอ้แล้วก็หลายล้านนะ
โอ้โห
ไม่แบบ
หลายล้านเลยใช่ไหมครับ
หลายล้านมากค่ะก็แบบว่าคือยังพูดกับพ่อแม่เลยว่าหลายล้านก็ส่วนหนึ่งนะแต่ไอ้ร่างกายฮอร์โมนที่ take เข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรที่ไปสะสมอยู่ข้างในหรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งเลยเมื่อกี้ก็ยังคุยกับอาจารย์บนเวทีอาจารย์พรชัยบนเวทีว่าแบบเนี่ยแหวนต้องทำอีกแล้วอะไรเงี้ยแกก็บอกไปตรวจนะแบบแมมโมแกรมอัลตราซาวอะไรซึ่งจริงๆก็ตรวจตลอดแล้วก็ก่อนที่คุณหมอที่ทำ IVF ให้ทำอะไรเนี่ยก็ต้องตรวจตรวจแล้วตรวจอีกหนีบแล้วหนีบอีกจนโอ้โหคุณหมอหนูไม่ไหวแล้วคือแบบว่าโดนเยอะเหลือเกินก็เขาก็ต้องเอาปลอดภัยนะคะคือคุณหมอก็ไม่อยากให้แบบมีผลอะไรข้างเคียงตามมาในอนาคตแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชายทุกคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่แหวน พี่แหวนครับถามถึง ประเด็นที่จับมือเท่ากับป่วย
กะแล้ว
นิดนึงพี่แหวนอยากรู้เพราะว่า
นิดนึงอ๋อ
มันเป็นไวรัลมากเลย
มันไวรัลใช่ไหมตกใจ่มากว่าตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียแล้วก็แบบว่าไปเจอนัดเจอพี่อ้ำปีใหม่กันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ยินเรื่องจริงๆอะรู้ตั้งแต่อยู่นู้นแล้วนางก็โทรมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็แบบอ้าวเหรอไม่รู้เรื่องยังเขาดาวแบบละล้าอะไรอย่างงี้แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยแกก็เล่าให้ฟังเหมือนที่เป็นในข่าวอะค่ะแล้วก็พอเรากลับมาถึงปุ๊บวันนั้นก็นัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนแซวกันเพราะว่าแบบว่าคือเรากับพกก็สนิทกันนะพกก็น่ารักเป็นเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนแซวเล่นน่ะแล้วคือตอนนั้นน่ะที่เหมือนจูงมือแบบไอ้แบบรักกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจูงมือเล่นคือวันนั้นน่ะมันเป็นเหมือนแซวกันเองเพราะว่าตอนนั้นไอ้เรื่องประเด็นเรื่องมือมันไม่มีใครรู้มันคุยกันในกลุ่มเล็กๆของเราทั้งโต๊ะที่เห็นในรูปวันนั้นนะประมาณแบบ5-6คนมีพี่เมย์พี่นัทพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีพี่เอกคนที่รู้ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการแซวเล่นกันแล้วพกกับแหวนคือ
ใช
follow IG กันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันแซวเล่นเฮ้ยพกอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแซวกันแล้ววันรุ่งขึ้นก็มีข่าวไอ้เรื่องประเด็นจับมือออกซึ่งแน่แบบไม่ได้มาจากแหวนแน่นอนคือแหวนลงคลิปนั้นอะโดยที่ไม่รู้เรื่องหมายถึงว่าไม่คิดว่าคนทั่วไปจะรู้เรื่องจับมือเพราะพี่อ้ำก็แบบเฮ้ยอย่าพูดมันไปเยอะนะแบบไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตแบบไม่อยากให้แบบมีข่าวดราม่าอะไรเขาก็อยากจะแบบเลิกกันด้วยเรื่องของคนสองคนไม่อยากให้แบบมีบุคคลอื่นมายุ่งเกี่ยวเพราะว่ามันก็จะทำให้เสียหายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ตอนนั้นอะนั่นมายังไงแล้วก็กลายเป็นเฮ้ยคลิปฉันกลายเป็นไวรัลตกใจมากเลยก็เลยแบบจริงๆเหมือนกันแซวเล่นกันเฉยๆแล้วก็กับพกก็เป็นเพื่อนกันแล้วพกก็ดู IG ตลอดแล้วยังส่งหน้าหัวเราะเลย <laughs> แบบส่งไปให้พกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบแซวเล่นกันขำๆอะไรอย่างงี้
เราไม่ได้แซะไม่ได้แซะใครใช่ไหมคะพี่
ตกใจไหมเออ
ไม่ได้แซะเซลพกเฉยๆเหมือนว่าอะไรยังไงแล้วจริงพกก็เป็นคน friendly อ่ะเขาก็เป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่คือช่วงนั้นก็แบบเหมือนกับเขาก็ไม่ได้คุยกันกับพี่อ้ามแต่เราก็ยังอยากให้เขาเป็นเพื่อนกันนะจริงๆแล้วเพราะว่าพกก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งก็น่ารักกันทั้งคู่อะค่ะก็พกก็เป็นเพื่อนแหวนพี่อ้ามก็เป็นพี่สาวที่รักอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าก็น่าจะเป็นเพื่อนกันได้อาจจะใช้เวลาระยะหนึ่งแต่เราก็ยังแบบก็อยากให้เป็นเพื่อนกันธรรมดาไป hang out ไหนด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้แต่ก็เพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เจอแกก็น่ารักเดินมาทักทาย
พี่แหวนตกใจไหมคะเพราะว่าพอคลิปนั้นน่ะมันทำให้คนเหมือนตีความไปว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
อะไรอย่างงี้ ใช่ ตกใจแบบเฮ้ยพี่อ้ำแบบข่าวไอ้จับมือออกแล้วคลิปน้องไปหมดเลยตอนแรกก็ยังขำอยู่นะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบหัวเราะกิ๊กกักแต่นางก็เครียดนิดนึงว่าเฮ้ยแบบกลัวพอมันจับมือแล้วมันกลายเป็นยิ่งไปขยี้ประเด็นน่ะคือทีแรกอ่ะนางตั้งใจจะให้เป็นเรื่องของคนสองคนไอ้แซวเล่นจับมือที่แรกแบบคนก็ไม่รู้เรื่องก็เหมือนจับมือรักกันพี่น้องกันแบบอะไรอย่างงี้แล้วพอมันกลายเป็นไอ้ประเด็นจับมือออกมาคนมันเลยเฮ้ยมันต้องจริงแน่เลยแบบเห็นแบบจูงมือกันแบบนี้แล้วใครเป็นผู้หญิงคนนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าคนยิ่งจ้องตามหาแบบว่าผู้หญิงคนนั้นมันก็เลยทำให้มีบุคคลอื่นเข้ามาเดือดร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็จะแบบมันก็ขำแหละแต่มันรู้สึกเฮ้ยคนที่เข้ามายุ่งแบบเหมือนกับเข้ามาเกี่ยวด้วยโดยแบบไม่ควรจะต้องมาเกี่ยวน้องมีนอะไรแบบทั้งหลายแหล่แบบก็เลยกลายเป็นเหมือนซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะเลิกกันด้วยดีก็กลายเป็นว่ามีคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งพี่อ้ำกับพกเนี่ยไม่ได้มีเรื่องมือที่3เลยไม่มีเลยแล้วพกก็ไม่เจ้าชู้ด้วยพกเป็นคนดีค่ะ
แต่เห็นบอกว่าพี่อ้ำก็เหมือนแบบ คือเขาเลิกกันโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เขาก็เป็นเรื่องนิสัยทั้งคู่
หนักใจใช่ไหมคุณพี่
คือก็นิสัยคล้ายๆกันทั้งคู่ มันก็อาจจะคล้ายกันเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้มาสักพักนึงแล้วแหละ แต่ว่าก็เหมือนช่วงโควิดก็ไม่ได้เจอใครอะไรเขาก็แบบอยู่เหมือนเป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็เลิกกันก็ไม่ได้ดราม่านะ ก็คือแบบเหมือนกับว่าไม่ได้ธรรมดาแบบพี่อ้ำอาจจะโศกาอะไรนี่นางก็เฉยๆ แล้วก็ยังเจอกันที่แล้วไม่ได้นัดเจอกันนะ เหมือนไปเจอกันโดยบังเอิญ ก็พกก็เดินมาทักอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ดี มันไม่เหมือนคนที่แบบเธอมีคนอื่นฉันเกลียดเธอหรือมองหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นคู่ที่เหมือนรู้กันมาสักพักแล้วว่าแบบมันก็อาจจะเข้ากันไม่ได้ซะทีเดียวในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเขาก็เหมือนทำใจมาสักพักแล้วเหมือนก็แบบเขาก็เป็นเพื่อนกันนะก็ดีแบบเป็นเลิกกันโอเค
อืม พี่แหวน ในความที่เราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำกับพวกนี้คือเขายังจะสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ
ได้นะแหวนว่าได้ก็
อืม เพราะว่าครั้งที่แล้วพี่อ้ำบอกว่าเอ้ยไม่อยากจะเกลียดกันไปมากกว่านี้คือมันดูรุนแรงอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ มันก็คืออารมณ์แบบว่าอาจจะมีอารมณ์ร้อนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็อาจจะคือพกก็อาจจะมีความอารมณ์ร้อนเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเบาลงจิ๊ดนึงพี่อ้ำเขาก็โอเคแล้วประมาณนั้นเพราะว่าเขาก็พื้นฐานคือเขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างงี้คือทีแรกก็แบบแต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามเป็นเรื่องของนิสัยล้วนๆแต่ว่าก็หลังจากงานวันนั้นมาก็มีได้เจอกันโดยบังเอิญบ้างอะไรบ้างพอเขาเดินมาทักมาคุยก็นางก็ดูเบาลงก็แบบไม่ได้จะโกรธจะเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่อ้ำตอบอะไรกัน
เขามีพูดคุยอะไรกันไหมคะวันที่พี่พกเดินมาทัก
ก็เจอตัวก็คุยกันนะเขาก็เดินมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็คุยกันปกติใช่ๆก็คือก็ปกติคือมันเป็นเหมือนอารมณ์ว่าแบบต่างฝ่ายต่างไม่ทักแบบอะไรอย่างงี้มากกว่าเหมือนแบบคือ
จะทักพี่อ้ำด้วย
มันเมิน
ไม่ใช่เกลียดกันนะแต่รู้สึกว่าถ้าเจอกันแล้วกลัวจะปะทะกันอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบแบบร้อนกับร้อนทั้งคู่อะไรเหมือนพักยกกันดีกว่าแต่พอแบบฝ่ายหนึ่งเย็นมาละมันก็เริ่มคุยกันได้กับอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วน่าจะเป็นเพื่อนกันได้เร็วด้วยดูจากทรงนะ
พี่แหวนในความที่
ดูจากทรง
พี่แหวนเองรู้จักกันทั้งสองฝ่ายพอจะเป็นกาวใจที่จะแบบ
สองฝ่าย
ได้ไหมพี่
ก็จริงๆไม่ใช่แค่แหวนนะเพื่อนๆทุกคนก็พยายามเป็นกาวใจเพราะว่าพกก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของเรานะแบบแกก็มีน้ำใจน่ารักเป็นคนน่ารักแล้วก็จริงๆแล้วก็คือพื้นฐานพี่อ้ำกับพกเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนก็คิดว่าก็น่าจะเป็นคือเราเพื่อนๆเราทุกคนก็พยายามจะให้แบบเหมือน get together กันอยู่แล้วแล้วก็คือตัวพกกับพี่อ้ำเองที่บอกว่าเขาก็มีความเป็นเพื่อนกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็จริงๆก็คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อาจจะได้เห็นรูปคู่รูปไม่ใช่รูปคู่รูปหมู่มวลด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าบางคู่ที่เลิกกันแล้วมองหน้าไม่ติดแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มีเรื่องมือที่3ค่ะแบบว่าคือคนอาจจะเห็นพกไปแบบนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็สไตล์ฝรั่งอะแม่นางพกบอกว่าเขาก็จะแบบสไตล์ฝรั่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบว่าหลั่นล้าหลั่นล้าอยู่แต่ว่าพกไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงอะไรเลยในช่วงระหว่างคบพี่อ้ำหลังจากนั้นเป็นเรื่องของเขาแล้วนะแต่ว่าช่วงระหว่างคบกับพี่อ้ำนี่คือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นแบบค่ะ
แสดงว่า แก๊งเพื่อนๆนี่คือพร้อม support ไหมคะพี่แบบว่าอยากให้เขากลับมา return อะไรอย่างงี้ไหมแม่
ใช่อ่ะ ใช่ใช่ เรื่อง return คงไม่ได้ขนาดนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็คืออันนี้มันเป็นการตัดสินใจของเขาเองนะแต่ว่าถ้ากลับมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยเพื่อนๆยินดีมากเพราะว่าก็เขาก็เป็นคนน่ารักแล้วก็อยากให้กลับมาเป็นเพื่อนกันจะมาแบบเฮ้ยเคยไป hang out ด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วมามองหน้ากันไม่ติดมันก็แล้วพี่อ้ำเองเขาก็ดูแบบไม่ใช่แบบฉันจะเป็นเพื่อนกับเธออีกไม่ได้เธอแอบมีคนใหม่ฉันจะแบบสาปแช่งแกจนแบบชั่วฟ้าดินสลายคือมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเขาเลิกกันด้วยดีก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันอีกได้ส่วนจะ return ไหมก็ ไม่รู้จริงๆอันเนี้ยอาจจะต้องดูกันต่อไป
พี่แหวนครับสืบเนื่องจากไอ้จับมือเท่ากับเพื่อนหลายคนมัน
ค่ะ
เอาไป
เลยแบบเลยเถิดว่าพี่แหวนแบบไปแขวะทาง
เออเป็นจุดเริ่มต้น
แม่อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอแต่คนไม่รู้หมายถึงว่าพี่แล้วตอน
อืมใช่ ว่า
คนก็ไปโยงกันไงพี่
คนแบบไปคอมเมนต์ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มีด้วยเหรอใน IG พี่ไม่มีนะ
มีเยอะเลย ในทวิตเตอร์นะ
จริงเหรอไม่เล่น Twitter ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ว่าแบบก็ <laughs>
เออหลายคนก็เลยแบบไปโยงว่าแบบพี่แหวนแขวะไปทาง
ในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย อ่า
แต่เราไม่ได้น่าแล้ววันรุ่งขึ้นคือไอ้คลิปนั้นออกมาแล้วก็ ตอนนั้นอะรายการโทรมาสัมภาษณ์เยอะมากแหวนก็ไม่สัมที่ไหนเลยประมาณเพราะกำลังช็อกอยู่ว่าแบบเฮ้ยอะไรนี่เป็นเรื่องเป็นราวกันไปหมดแล้วช่วงนั้นแหวนเองก็มีปัญหาเรื่องลูกเล็กน้อยแล้วก็คุณพ่อก็เข้า ICU แล้วก็แบบเครียดๆอยู่ตอนนั้นแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยก็แบบว่าไม่ค่อยได้อะไรหมายถึงว่าก็รู้คร่าวๆแต่ตอนนั้นก็แบบเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นแบบนี่มันอะไรเนี่ยดวงฉันแบบยังไม่เข้าปีชงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ดูแต่เท่าที่ดู IG ตัวเองก็ไม่ค่อยมีอะไรอะแล้วก็วันนั้นก็ข่าวมาแล้วก็พี่เอก็ต่อกลายเป็นไปทัวร์ลงพี่เอตอนนั้นเราก็เลยแบบโหมาชุดใหญ่มากเหมือนแบบว่าไปยิ่งกระพือเข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นเนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์รายการอะไรเลยแต่ว่ารายการตัวเองข่าวสามสีทางช่อง3เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพูดเรื่องนี้หน่อยได้ไหมที่แล้วก็เอ้ยไม่อยากพูดแบบปล่อยมันไปเถอะตอนเนี้ยว่าแบบมันแบบมันไม่ได้อะไรคือเราไม่รู้ว่ามันจะมีประเด็นนี้ออกมาแต่ว่าเขาก็แบบเฮ้ยพูดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะก็พูดก็ได้ก็เลยบอกยืนยันในรายการว่าคุณพกไม่มีเรื่องของมือที่3เลยคือเหมือนเราก็ออกตัวไปตั้งแต่วันที่คลิปลงแล้วว่าไม่ได้มีเรื่องของมือที่3เพราะฉะนั้นเนี่ย กับน้องคนนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่า
ไม่ได้ตั้งไม่
ไม่ ได้เกี่ยวข้องกันคือหมายเอาแซวเล่นนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเลิกกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่3คือพูดตั้งแต่วันนั้นภายในแบบ 10 กว่าชั่วโมงหลังจากที่คลิปออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆน้องเขาเป็นเพื่อนแหวนเราจะทำร้ายเพื่อนเราทำไม คือเราก็รู้จัก